ขายเครื่องขายของขนางแคมท่าข้าจคล้ายขนมปานเอข่าแขกข้วม้วนขนมปานเนี่ยเป็นขนมประจำประจำเมื่อข่าแขกอะไรแหี่ยอันนี้ขนมปานตัวนี้เข้าวหนุ่มปาน ขนมขนมชีดังขนุ้มปานขนุ่มปานมิสินแห่งมิส่ยกอก ใส่เกียวเสียบแะเขนมปัตอยู่ไหนกันนี่โอ้ยอยู่ร้ายขนมปัตมมดเทาลทขนมปัตรมาที่พันเห็ดไม่ไหมวะไม่ไเลยเห็ดเราเองหรือว่าข้าะเจียเห็ดไหนโอ้มีมีผู้เห็ด่างหากอันนี้เป็นหอยแยะอีกจะไ่หอยน้อยหอยแยะจริงไ,งไหจะ อ่าแต่ิบพันวยกนอันนี้เจ็ดก่อนห้าสิบโอ้เจ็ดก่อนห้าสิบตัวน,นี้มัดละสิบเม,มืองหินบุญพี่น้องบ้านยังก็บ้านเฮือนหินส์เหรเมืองหินบุญยังขึ้นกับแข้งขมวนอยู่แถวนี้กัน cán cơm muôn vẫn còn lắc sao cả nhà yêu, để ok đấy muôn thân thân thảo của mường này bản câu hấp hăng kỷ นี่จะขีดพุนทางผ่านแค้มทาง ลเขาเยที่ว่าทานเขาทางเขาเขาเขาทใครใช้เกณฑเขาออกมัโนต้องใช้กับปูบวกนัลงตลาดชุบปิดไปเลยซะเขาขึ้นมากเขาปเปน้ปแ้นยไปตลาดไปเลย แมนเป็นตลาดเขี้ยวปทางลัคนี่มะโมเมนท่าเช็นนี่เหมือนตัวพุ่นหรอล่าเออไกลจไปไม่มีทางอันนมันขามากคิวรถจะซื้อเลยนล้ยังจ่มาอยู่นแมนมองขวาคิ้วมันตลาดนเนจากทางกเห็นดิบ่อยเลมันอยู่ใน้หมเลย เขาไปไกลเกินไงเริ่มไปต่างทางนลยไเข้าไปเราบนนาสดวกนังมดสะดวลยเ้าอนลักนึงสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง 6มุงม่งกว่ากว่าในเต้าเว้นกำลังขึง้นอยู่เมืองปากสั้นอยู่ตนาตลาดตลาดเมืองปากสัน้นปากสันก้นเลยเป็ีประธีก็ไปเวี่ยมเทวิดเทวิดแล้วทั่วมานำกันร้านใายมาแต่สวรรณะเขตพี่น้องเลย ทางยากร้ายเนื้อเวนอนอยู่อันนี้แน้อนอนอยู่ปักซ่านเป็นเมื่อเวียงแล่อลงไปฝนเป็นเมื่อไปสวรรค์นักเหตุไปนอนไปยางเมืองตลาดตลาดวันเดือนสองเดือนขึ้นลังเป็นกี่ปุณยอยู่แล้วเท้านี่นเท้านี่ก็เป็นอันนั้นแหละดิแล้่วไวแล้วปักส่านเนี่ยงามแล้วท่ทานท่นท่างามเลยปักส่านเนี่ยงามกว่าหมู่ ถนนทางก่ะครักอันนี้เป็นตลาดแค้มทางพี่น้องเลยแต่ก็มีตลาดอยู่ในอีกได้มันก็จะเปิดแล้วบ่อันนี้บ่อนาอาหารการกินอาหารสุก พันีญญาพายมาส่วนยังท้ายวอกนี่ก็ยังมูมี่เลยมันก็เจาะจอดรถอย่างเี้เป็นกี่ค,อคนอยู่ถูกก็เจาะเกิดนอย่างี้แล้วหอนท้ายวอกตอนนั้นมากินเขากินปีกกบกับตำมุคงสิ่งอย่างเป็นยางเพิงตลาดมีตลาดก็มีขีวรถนะอยู่นี่ ปากสั้นเมืองงามเนะพี่หน่องค้นกับงามเมืองกับงามค้นงามค้นรวยเป็นเมืองเศรษฐกิจแคมนำของแคมนำของเด็ดตลาด โอ้ข้าวเจียวขายพักกระลปีขายแบบรับเมาไว้แบบขายส่งถูกไหมพักกระลปีพ,พักกระลปีโอ้ประกาศข่าวกคนมีขายเป็นโลว่ะโลเท่าขายแบก Ô bây phác phát cái làm nhanh ái nhảy mặc thua mặc ngắm mặc thua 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 mặc kéo โอ้ก็จะเขาออกจะลดโอ้ก็ร่างออกจะลดนะครับเปลายเลยเขือเขือของมึงงาๆนะตัวถึงนะตลาดฝาก ตลาดเมืองปากสั D ้นแล้วก็คิวรถพี mm ่น้องในคิวรถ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเมืองแดน ฟักนั่งเลิยตูกันมีสะลัดแีงเักลายเนาะฟักลายฟักบ่งกันมีฟักบ่งซีกันมีเดี๋ยวได้เราเบิ่งกันเนาแม่ยังอันนี้คาว่ะคือคาหน่อยเนาะ ดูดูว่ามันมันใหญ่โบ่า,าน ay, โอ้ข้าค่อยใ,ใหม่แล้มันก็งงเนา,านนะพักแย่ตัวน,นี้อนโ,อโอ้ที่ชมดังคมเนาะงามเนาะแกงข้าด้วยหน,น,นี่งแกงใส่กบใส่เขียดฮะัวย ข้าต่นีด้ค <qualifying. S 2> <sam goodbye> ่มีกหลายหักกหลายพวกเพชรนี่ข้าจะขึ้นสิเพชรเนาะเผ็ดอยู่ว้าเผ็ดนี่นะพิสิเพชรเนาะงามขนาด

ได้ก็ได้เพาะว่าี่สุดทายเอาหน้าไหม่น้อพี่สุดทายเอาเจ้าเลยเซ็ตเลยแม่ยังว่าได้แล้วได้เพราะว่าป้ากินเสื้อลูกไม้นั่งไม้แม่พี่สไดท้ายเอาหน้าใหม่แล้วพ่อแม่น้อพ่อแม่พ่อหรอพ่อหรอมันอาจจะดีเลยอาจจะดีเลยคนเบิ่งเลยแม่เป่งหรอแม่เป่งแม่เป่งโมเดลมีใครหมดเลยเนาะเลือหรือจะเป็นแบบแบบนี้นะ cái tôi là học bài hay là học bài sân lịch học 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 sân ปลาขาวปลาปลาอันปลายังเกาะโมเมนตปลาตองเ็จะหองกว่าปลากายวะปลากายตัวใหญ่ยังสีเงาปลาเล่นเสร็้ตลาดนี้คนมาหลาย

กิ่งหน่อยปลากายปลาดองปลาขยี้ปลาดองหมดปลาทู่ขายเต้สดปลาทู่สิบว่ะสามสิบต

ตอนแรกราคาอยู่มันห่อนเน้เนาะหกโมงอะไรก็เห็นก็จะเห็ดยวนอยู่เสียวะยู่เซียบางเคียงนะเอเเศร้าๆแปดโมงเก่อยครับก่อยคัาขนาดนั้นยังเจ๋งย่างที่นะเไปมปนไปนอันเอกินเลยเนาะเมื่อไราไทยมาต่างประเทศ่ำ กเลงบูนลย่บูนหน่อยปลบูนนี่น่ปลาลุกคอกเนาะมันไม่ปลาันเนาะปลาพันหน่อดปลาอีดปลาอีดปลาลูกโจ้าขึ้นปลาลูกครกลกโงกันลูกคอรกมดเทนปลาาปลาปลาขยี้งหลายเนาะบ้านนี่ปลาขยี้งหลายเนาะ ขึ้นมาเต้น้องนั่นกลางหน้าบ่โอ้โมเมนต์มาเตหองอันนี่เนาะเอาปลาจนออกมาอลไรได้เนาะอันนี้ปลาปลาสูตรเปล่าปลาสูตรปลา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 ตัวขี้แดงปลาสูตรเนาะ ปะลุกหน้าปะดุกหนา้บนหนาบอเรือบว่าลูกมัยันยังท่านใหญ่ปาดุกหน,าน้ายังว่าท่านใหญ่เนาะองกันนีคานมั้หัวน่ยหน่อยเนาะลำนอยหน่อยเนาะปลาาปลาโอ้ ปลาคอใหญ่ปลาตดอันวมลูปลาปลาสุกทีเราทำกัเลปลาเขี้ยงปลาโกปลาพันตระมีแกะตตสามตุ๊บปลาแขกคำวเอ๊ะตนน่วบมันชื่อข้าเห็ดดจ้ะปลาแขกปลาแขกนแพงขนาดราคาเนาะปลาเครื่องบ่โลนึง่าไรเยอบาดองทนไป อันนีปลาน่ะปลาบึกเนาะตายมึงวั้นอยางดรมาดีเลยมาวันมาเลยตายเมื่อกันเนี่ยเจอเมื่อกันอย่างออกกล่องน้ำโอ้ตัวนี้มุกมุกหนึ่งเนาะปลาเงี้ยก่อนก็จะหองก็โจ่เองอปลาตัวบางใหญ่ปลาบึกปลาบึกกับปลาเงี้ยก่อนปลาโล่ว่า พรา,าวะาอปลาดิ้นปลาดิ้กระมีปลาน้เสรน้วเห็นลาบชดเนะาะรับไดปลาตัวได้สมปลาสมปลาเลยลาแซวอัสอมตัวนะสามตัวหาตัวปลาเยอะนี่านี้อันอออนี้สอ,องออน ไปจอนะเจ้าเป็นเป็นหาซิปเนาะเฮ็ดเงินเฮ็ดก๋วยคเด้วมาปลาปลาแหงนั่นท่านหถงเกษตรอันนี่ปลาปลาแก้วโลหนึงบนมหอดโลดด ก็ข้างนี้ตลาดย้ายอยู่คนละเปิดเตชีมมุกฮะหอดเก่ามุกมาจาไม่หอดเนี่ยตลาดจางเตยชสวยก็จะกลับออกไป,ปคายอยู่อยู่ในมืดอยู่ในเอ็นอยู่ใน มันเข้ามันเขาเข้าไปหลายสามารถอะไะพี่น้งองขโมกขยะแล้วเตลาดปักสัดตลาดเสาตลาดนัดวันวันยู่นอกจกังชีก็จะเปิดเจ่าีมุ้มงฮะเข่ามุงเขาจา,าเขาเมืองเขาไปขายอยู่ใน,นมันห่อนอยู่นีห้หอนเนอส้มปลาจองนั่นจอวัดิอ๋อุนี้ย กว่านาหนามพวกปลาขยีง้งลายบันปลาขยีงนะ้งลายโอเคบา้า